สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องนั่งนิ่งฟังใจนะครับก่อนที่เราจะไปฟังพระธรรมเทศนาจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำในวันนี้ผมขอเกริ่นนำเล็กน้อยเพื่อให้ใจของเราเปิดรับธรรมได้อย่างเต็มที่หลวงพ่อได้เมตตาสอนถึงการปฏิบัติกรรมฐานสำหรับผู้เริ่มต้นใหม่ว่าจุดเริ่มต้นสำคัญคือการรู้จักเอาชนะนิวรณ์หประการ ที่คอยชุดรั้งไม่ให้จิตใจสงบแล้วใช้วิธีเรียบง่ายที่สุดคือการรู้รมหายใจเข้าออกตามธรรมชาติพร้อมภาวนาคำสั้นๆเช่นพุโทโธเพื่อให้ใจสงบอ่อนโยนและเป็นสุขเมื่อใจเริ่มตั้งมั่นแล้วหลวงพ่อสอนให้เราพิจารณาความตายเพื่อไม่ประมาทในชีวิตพร้อมให้ระลึก ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งทางใจและย้ำถึงการรักษาสินห้าและกรรมบทสิบให้มั่นคงเพื่อป้องกันตนเองจากอบายภูมิและวางรากฐานไปสู่ความหลุดพ้นทั้งหมดนี้หลวงพ่อสอนด้วยภาษาง,ง่ายๆไม่บังคับไม่เคร่งเครียดแต่ให้เน้นที่ความสุขของจิตใจเป็นหลัก เอาละครับต่อจากนี้ไปขอให้พวกเราได้ฟังพระธรรมเทศนาอารึกซึ้งจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำไปด้วยกันเลยนะครับท่านพโยคาวาจรทั้งหลายคำว่าพโยคาวาจรก็หมายถึงว่าทั้งพระทั้งมินทั้งราวดที่ปฏิบัติเพื่กรรมฐานตอนนี้ไปก็จะขอแนะนำในการเจริญปฏิบัติพื่กรรมฐาน คำว่กรรมาฐานรวมทั้งสมถะและ,และวิปาาัสนาญาณก่อนที่บรรดาทุกท่านจะทำอย่างอื่นทั้งหมดอันดับแรกขอทุกคนจงตั้งใจเอาสร้างความชนะนิวรให้เกิดขึ้นถือว่าเวลานี้เราจะเป็นผู้ชนะนิวรเพราะว่านิวรน,นี่เป็นตัวสำคัญมาก ถ้าหากว่าเราไม่สามารถเอาชนะได้สมาธิก็ไม่เกิดคำว่านิวรณ์ตามพระไตรปิฎกท่านแปลว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทำบัญญาให้ถอยหลังใน,นการจะริญกพระกรรมฐานต้องมีทั้งศีลสมาธิปัญญาพร้อมถ้าหากว่าบาังเอิญน,นิวรณ์เข้ามาแทรกใจอย่างใดอย่างหนึ่ง เวลานั้นก็ถือว่าเราเป็นคนไร้ปัญญาถ้าไร้ปัญญาสิอย่างเดียวการเจริญสมาธิไม่มีผลก็อย่าขอพูดถึงชื่อนิวรณ์ให้อย่างให้ทราบนิวรณ์ข้อที่หนึ่งก็คือกามฉันทะที่มีความรู้สึกพอใจในกามารมณ์เช่นรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอม พราะอรอยสัมผัสระหว่างเพศเป็นนาวาดในข้อที่สองก็ได้กิดความจองล้างจองผลานความโกรธความพยาบาทข้อที่สความง่วงที่ที่สี่มีรมฟุ้งส่านเกินไปข้อที่หสงสัยในผลของการปฏิบัติ ทั้งห้าอย่างนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัทและพระโยคาวจรทั้งหมดในขณะที่ท่านจะเจริญสมาธิต่อไปจงตั้งใจว่าในช่วงที่ทำสมาธินี้เราจะไม่ยอมเป็นทาสของนิวรณ์ทั้งห้าประการแม้แต่อย่างใดอย่างหนึง่งเราจะไม่ยอมให้นิวรณ์ห้าประการเข้าครอบคอบุมใจ แต่ทั้งๆท,ที่เราคิดอย่างนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จิตเป็นคบหาสมาคมนิวอนมาไหลสงไขกับมันก็ต้องเผลอก็ไปหานิวรนจนได้ถ้าจิตเผลอก็ไปหานิวรันก็เริ่มต้นภาวนาใหม่ให้ตั้งใจ,จเฉพาะการคำนึงถึงและภาวนาอย่างเดียวการเผลอพ่ังเป็นของธรรมดาบรรดาท่านพุทธบริษัทคือต้องมีเผลอ ถ้าเผลอก็เริ่มต้นใหม่เผอก็เริ่มต้นใหม่ทำแบบนี้ไม่ช้าการจะชินจิตจะทรงสมาธิต่อไปก็ขอพูดถึงวิธีปฏิบัติเพราะว่าการอธิบายนี้ไม่ใช่หมายถึงเป็นหลักวิชาเป็นแนวปฏิบัติก่อนที่จะทำอย่างอื่นทั้งหมดให้ตั้งใจคิดว่าเวลานี้เราจะเป็นผู้ชนะนิวอนมีความรักเป็นต้น ในช่วงนี้เรายัางงดความรักงดความโกรธงดความหลับงดความพุง่งร้างงดความสงสัยตั้งใจเอาชนะแล้วก็ขอชนะโชัคราวในเมื่อเรายัางตัดนิวรณ์ไม่ได้ระงับโชั่วคราวเลิกแล้วก็ไปยุ่งกับนิวรณ์ต่อไปไปยุ่งความรักก็ได้ความไม่พอใจก็ได้ความพุ่งร้างก็ได้ความหลับก็ได้ ความสงสัยก็ได้ตามชอบใจเป็นกฎธรรมดาของใจเริ่มต้นอันดับแรกพอบรรดาท่านบริษัทรู้รมให้ใจเข้าออกก่อนถ้าถึงถามถึงอาการของการนั่งหากว่าท่านอยู่คนเดียวให้นั่งหรือนอนตามสบายจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ นั่งทางทั้งท่านไหนก็ตามใจชอบเท่าที่มันสบายจะนั่งกับพื้นไม่ได้จะนั่งก้าอี้สบายก็นั่งได้เองกายก็ได้นั่งตรงก็ได้ก็รวมความว่าการนั่งการยืนการเดิน,กา,นการนอนไม่จํากัดในเมืม่ออยู่ตามลําพังแต่ว่าถ้าอยู่ในหมู่คณะก็มีความจําเป็นต้องปฏิบัติตามระเบียบเพื่อความเรียบร้อยในเมื่อท่านทรงกําลังใจของท่านดีพอสมควร ตามระเบียบคิดว่านั่งอย่างนี้สบายใจละท่านนอนอย่างนี้สบายใจละเป็นต้นเมื่อจิตเริ่มสบายอันดับแรกขอบรรดาท่านพุทธบริษัทเอาจิตเข้าไปรู้ลมหายใจเข้าออกก่อนอันดับแรกหายใจเขา้ารู้อยู่หายใจเขา้าหายใจออกรู้อยู่หายใจออก ถ้าเวลาให้ใจปล่อยลมให้ใจตามสบายอย่าบังคับร่างกายอย่าบังจะให้ใจแรงให้ใจเบาไปเรื่องของร่างกายทำแบบสบายๆอย่าให้เครียด็ย้อนใหม่หายใจเข้ารู้อยู่ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้อยู่หายใจออกเอาแค่นี้ก่อนทำจิตให้เป็นสุข ถ้าจะภาวนาด้วยก็ให้ภาวนาตามชอบใจคาถาภาวนานี่ไม่บังคับถ้าจะภาวนาว่าพุทโธก็ได้สัมมาอรหังก็ได้สุขโตก็ได้อิติสุขโตก็ได้นามาภะทะก็ได้อะไรก็ได้ตามใจชอบเพราะกรรมฐานในพุทธศาสนามีเท่าสี่สิบแบบเฉพาะแบบใหญ่ แบบย่อยมีนับเป็นพันแบบเรื่องภาวนาไม่จำกัดแต่ว่าขอแนะนำคำภาวนาว่าพุโทโธไว้ก่อนเพื่อความสะดวกกับผู้ปฏิบัติใหม่คำภาวนาว่าพุโทโธสองคำเวลาให้ใจเข้านึกตามว่าพุทเวลาให้ใจออกนึกตามมาโธเอาตามนี้นะ ให้ใจเข้านึกตามว่าพุทธให้ใจออกนึกตามว่าโธแต่ก็จงอย่าบังคับร่างกายลมหายใจจะยาวจะแรงจะเบาจะสั้นไปเป็นเรื่องของลมหายใจในเมื่อให้ใจภาวนาว่าพุทธโธพรอมลมหายใจเขาออกพอสบายๆเพราจิตเป็นสุขคือเวลาทำชานไม่ต้องลึกนักไม่ต้องมุ่งเอาชานหนักเพราะว่าถ้ามุ่งเอาชานหนักแล้ว ก็จะเกิดความหนักใจมื่อรุ่งกับฌานอย่างเดียวความจริงไม่ต้องสนใจมากเอาแค่จิตเป็นสุขปล่อยใจสบายก่อนแล้วกรรมฐานนี่มีสองแบบอารมณ์ทรงตัวกับอารมณ์คิดการรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกกับภาวนาตามเป็นอารมณ์ทรงตัวที่อย่างหนึ่งการตักกิเลสเป็นมอารมณ์คิดอารมณ์ทรงตัวธรรมจิตมีกำลัง ฟังไปก่อนให้ใจเข้านึก,กว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโทพอเริ่มจิตเป็นสุขถ้าจิตยังไม่เป็นสุขก็ยังไม่ต้องเลิกรู้ลงเข้ารู้ลงออกเรื่อยไปถ้าเริ่มจิตเป็นสุขพอสบายตามสมควรอย่าลืมนะถ้าติดจิตยังไม่เป็นสุขไม่ต้องเลิกถ้าจิตอยากจะคิดก็คิดตามตามต่อไปนี้ ถ้าจิตเป็นสุขดีให้ลมทรงตัวมีความสบายไม่ต้องรีบนักอย่ารีบขณะหนึ่งที่ทำจะทำได้เท่าไรพอใจเท่านั้นจิตจะได้เป็นสุขพ <c oughs> อจิตเริ่มเป็นสุขแล้วก็มาหาทางตัดอวัยภูมกันเพื่อการเจริญกรรมฐา,านเ้าต้องการอย่างเดียวอันดับแรกต้องการนะจริงต้องการนิพพาน แต่ก่อนจะไปนิพพานันดับแรกหาทางตัดอบายภูมิก่อนขึ้นชื่อว่าบาปเก่าๆทั้งหมดที่ทำมาแล้วจะไม่มีโอกาสให้ผลกับเราให้ทำวิธีตามนี้นะพอให้ใจเข้าให้ใจออกภาวนาตามจิตเป็นสุขให้จิตเป็นสุขซะก่อนพอจิตเป็นสุขเรื่องอารามณ์สบายก็นั่งคิดถึงความเป็นจริง คิดว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีในโลกนี้มีใครบ้างไหมที่จะเป็นคนไม่ตายเมื่อใครคนโดนแล้วก็จะทราบว่าคนที่ไม่ตายนั้นไม่มีท่านพมีพระคุณใหญ่กับเราท่านก็ตายไปแล้วเยอะท่านที่มีอำนาจวาสนาใหญ่ท่านก็ตายไปแล้วนับไม่ถ้วนแล้วก็เราล่ะเราก็ต้องตายเช่นเดียวกัน ก็คิดตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตายแต่ถ้าก่อนจะตายเราก็ต้องคิดว่าการตายแล้วมีอบายภูมิเป็นที่ไปบาปเป็นปัจจัยเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเพลเกระเสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานความดีน้อยเป็นปัจจัยเกิดเป็นคนความดีดีขึ้นไปนิดหนึ่งเป็นปัจจัยเกิดเป็นเทวดาแล้พรหม ถ้าความดีสูงสุดก็เป็นเหตุให้เกิดนนิพพานปัจจัยกับเราไม่เหตุโรงกว่ามันในเมื่อเราเกิดเป็นคนเราเราจะไม่ยอมย้อนลงนรกวิธีไม่ยอมรับผลที่บาปให้ผลมาแล้วที่บาปที่เราทำแล้ว ขึ้นชี่ว่าผลข้างหน้าจะเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรตก,ก็ดีแปลนสุรยก็ดีเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดีเราจะไม่ยามให้มีสาหรับเราวิธีทำก็คือขั้นต้นนึกถึงว่าชีวิตนี้มันต้องตายสึก่อนร่างกายของเราในเมื่อท่านผู้มีทรงคุณมีอำนาจวาสนาบารมีไม่ใช่นคนที่มีความดีสูงสุด พระเทวดาแล้วผมก็คือพระพุทธเจ้าท่านก็นิพพานพระอักษาพระอรหันตสาวกท่านหลายก็นิพพานหมดที่แล้วมาแล้วนะพระบัจเจอพระพุทธเจ้า,จาก็นิพพานพระเจ้าจากักรพรรดิสวรรค์คตพระราชาก็สวรรคนคตนับไปทถ้วนก็ลงความว่าเราก็ต้องตายเหมือนกันถ้าตายคราวนี้ถ้าความชั่วเข้าสิงจิตเราก็จะไปสู่อาบายภูมิ เราไม่ยอมแน่วิธีไม่ยอมเลยทำยังไงนึกถึงความตายก่อนลงความมันตื่นลืมตามานิดหนึ่งก็คิดไปเสมอว่าวันนี้เราอาจจะตายก็ได้คิดไว้ตามนี้ความจริงเป็นอย่างนั้นเพราะความตายไม่มีนิพพิจหมายเมื่อคิดถึงความตายแล้วจงอย่าทำใจเศร้าหมอง คิดว่าเ,เรื่องธรรมดาของกายเกิดเกิดแล้วก็ต่องตาย <c oughs> ต่อไปเมื่อเราจะต้องตายเราไม่ยอมไปอบ,บภูมิเราจะทำยังไงขันดับแรกเราก็ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีก่อนจะยอมรับนับถือเราต้องใช้ปัญญา พิจารณาดูว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมคาสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็ดีหรือว่าพระอริยสงฆ์ก็ตามท่านดีคนที่เราจะเคารพไหมความดีของท่านอยู่ตรงไหนถ้าเราถามกันไม่็จ็ตอบกันยากก็ต้องไปดูความดีขั้นตน้น ที่ป้องกันไม่คนลงนรกแต่ความจริงการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีทั้งหมดแม้แต่อย่างใดอย่างหนึ่งจิตเราคิดถึงอยู่ที่พระนาว่าพุทธโธนึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าคนนึกถึงชื่อท่านอย่างเดียวตายและไปเกิดโพสวรรค์ไม่ใช่นับร้อยนับพันนับปิงโกด ตามที่องค์ทรงตัดในเรื่องมัตตคุณลีเทพบุตรตอนนี้เรามานึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระอริยสงฆ์นึกตามเขาว่าก็เหมือนนกแก้วท้องุนทองก็ยังดีกว่ายังมีสงไปสวรรค์ได้ตอนนี้เราจะเพื่อความมั่นใจของเราว่าเราจะยอมรับพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจ และไม่เครือบแคลงสงสัยในความดีทำยังไงก็ต้องดูศีลธรรมที่พระองค์ทรงตรัสและต้องทำให้ได้โดยตอนนี้ขอยย้ำว่าจิตใจให้นึกถึงพระพุทธเจา้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเคารพอนุสติเนี่ยตามนึกถึงไม่ต้องภาวนาก็ได้ตอนนี้พักภาวนาพักภาวนาแต่ลวมให้ใจเขาออกรู้อยู่นึกถึงพระพุทธเจา้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระอริยสงฆ์ พระพุทธเจ้าท่านึกไปออกนึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบก็ได้วัดไหนก็ได้ตามใจชอบพระพุทธรูปที่บ่านเข้าป้าเข้าปัาน้นเว้กลางแจ้งอยู่ทำร้านค้าก็ได้ชอบองค์ไหนใจจับองค์นั้นพอใช้ได้สําหรับพระสงฆ์ชอบองค์ไหนจจนึกใจนึกถึงองค์นั้นก็พอแต่เมื่อจิตนึกถึงพระพุทธเจ้าก็่อไม่ต้องนึกถึงพระสงฆ์ ถ้าจิตไปจับนึกถึงพระสงฆ์ก็ไปต้องนึกถึงพระรูปจับอย่างใดอย่างหนึ่งให้ทรงตัวใช้ได้ต่อมาก็ดูพระธรรมและพระศินและธรรมที่องค์พระพุทธเจ้าทรงตัดรวมทั้งศินและธรรมร่วมกันก็คือศินห้ากับกำบนหนดสิบอันี้บรรดาท่านพุทธบริษัทต,ต้องปฏิบัติให้ได้ทั้งศินห้าและกำหนดสิบควบกันต้องทำให้ได้ ถ้าว่าท่านทําไม่ได้แสดงว่าท่านยังเป็นเหยื่อขององบายภูมิการเจริญกรรมฐานของท่านไม่มีผลตามสมควรสินห้าโมดสิบจะขอพูดร่วมกันหนึ่งทางกายเราจะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่ทรมานสัตว์แล้วก็สอง ร่างกายจะไม่ลักทรัพย์จะไม่คดโกงไม่ยื้อย่างเขาในทรัพย์สินต่างๆสามจะไม่นําร่างกายไปลักขโมยยื้อย่างทรัพย์สมบัติของคนอื่นและก็สี่จะไม่ร่างกายไปดื่มโซดาแล้วมีไรอันนี้ไม่ขอที่บายถ้าอยากจะทราบอนิสงส์ไปดูหนังสือแนะ,ะนกำกรรมฐานแบบง่ายเขามีไปแล้วราคาไม่แพง ไม่ีโฆษณาขายหนังสือจะราคาต่ำๆเล่มเล็กๆจะได้ไม่เพียงสตังค์อรนนิสงเขาบอกไว้แล้วเพื่อทางวาจาหนึ่งจะไม่พูดปดสองจะไม่พูดคำหยาบสามจะไม่พูดส่อเสียดจุโยงส่องเสริมเขาแตกเรากันเนื้อสี่จะไม่พูดวาจาเห,หลวไหลไรประโยชน์ ถ้าก็ททำด้านจิตใจหนึ่งไม่อยากลักอยากขโมยทรัพย์สินเขาบอกคนใดเช่นว่าทางกายลงมือรักไม่ลงมือรักหรือลงมือไม่รักแล้วต่อมาทางจิตใจนี่ไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบทำจะพอใจจะเพาะสมบัติที่เราหามาได้โดยชอบทำเท่านั้นนี่ถือเป็นธรรมะนะ องจะไม่พยายามจองล้างจองแผนไข่ข้อนี้แสดงว่ายังโกรธอยู่ความโกรธยังมีแต่ความโกรธไม่ขังโกรธแล้วก็แล้วกันไปไม่จองล้างจองผลานทางใจแล้วสี่มีความเห็นตรงตามที่พระเจ้าทรงสอนคือไม่ฝืนคําสอนของพระเจ้ารวมความว่ากรรมบททั้งสิบเการรว,รวมกับสีลนี่เป็นสีอข้อเดียกัน ต้องรักษาให้ได้ขอ,อยาติพีกทีหนึ่งวันหนึ่งจะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทรมานสัตว์สองไม่ลักทรัพย์ไม่ยึดย่างทรัพย์ส,บสมบัติของใครแล้วก็สามแล้ก็แลวก็สามจะไม่พูดโมสาวา่าจเขอโทษนะมันจะผิดเนาะ สจะไม่พูดมมสาวาทเ็เขาต้องผิดไปแล้วแล้วก็สาจะไม่ยื้อย่งคนรักของบุคคลอื่นแล้วก็สี่จะไม่ดื่มสุราเมีไรแล้วก็ห้าจะไม่พูดปดหจะไม่พูดคำหยาบเจ็ดจะไม่พูดสอเสียงจยเขาแตกกัน แจะไม่พูดว่าจะไร้ประโยชน์เหลวไหลเก้าจะไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครแล้วก็สิบไม่จองล้างจองหลายไข่โกรธจังโกรธจ้โกรธแล้วก็เลยกันสิบเอ็ดมีความเห็นถูกตามความที่พระเจ้าทรงสอนเชื่อพระพุทธเจ้าที่เป็นสิบเอดว่าเพิ่มสุรายเข้ามาที่เพิ่มกข้มาเพราะว่ามีอดีตท่านพระว่าท่านหนึ่ง ท่านถามว่ากำหนดสิบของท่านไม่เห็นมีสุราแสดงกินเหล้าได้เดิก็แปลกใจไม่เป็นไรเพื่อกันความสงสัยตามนั้นจึงเพิ่มสุราเข้ามาก่วงความนันักปฏิบัติกรรมาฐานต้องปฏิบัติให้เดวแน่นหนึ่งอันดับแรกรู้ลมหายใจเข้าออกคือให้ใจเขา้ารู้อยู่ให้ใจเขา้า ให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกก็ขณะที่จะให้ใจเข้าใายใจออกอยู่รู้พอจิตเริ่มสบายก็คิดถึงนิวรณ์ห้าประการว่าในขณะที่เราจะเรียนกรรมาฐานจะไม่ยอมนิวรณ์ห้าประการคือกิเลสหยาบทั้งห้าอย่างให้เข้ามาครอบงำจิตเพราะนิวรณ์ห้าอย่างนี้เป็นตัวตัดความดีของเราคือจะทําทให้เราเป็นคนไร้ปัญญาได้เกินหนึ่ง ความชันทะความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศในช่วงนี้จะไม่มีกับเราโชคราวสองความโกรธความบิบานจองล้างจองหานจะไม่มีกับเราโชคราวสามความง่วงในขณะที่เจริญภาวนาจะไม่มีกับเราสี่อารมณ์ฟุ้งซ่านนอกเรืนอ้องรอยจะไม่มีกับเรา ถ้าการสงสัยในผลการปฏิบัติจะไม่มีกับเราต้องตั้งจิตให้ตรงตามนี้มันก็จะแพ้กันบ้างเป็นของธรรมดาเผลอบ้างนิวรณ์เขาครอบงามบ้างถ้านิวรณ์เขาครอบงามจิตฟุ้งซ่านมากเกินไปพอรู้ตัวก็เริ่มสะทั์ตั้งต้นใหม่มันเป็นของธรรมดาที่คนกำลังฝึกต้องพลาด ถ้าต่อมาก็รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกการตั้งใจรู้ลมเข้าลมออกนี่เป็นการกำจัดนิวรณ์โชคคราถ้าไม่จิตสงบหลังจากนั้นถ้าต้องการคำภานาก็ภาวนาควบด้วยคำภานาที่จะแนะนําก็คือพุทโธอย่างอื่นก็ได้ไม่จํากัดท่านพู้ใดพาวนาอยอย่างอื่นคล่องมาแล้วกว็แล้วกันไปไม่ต้องเปลี่ยน ถ้าไม่เคยใช้คำวนาว่าพุทโธก็ง่ายก็สั้นให้ใจเข้านึกว่าพุทให้ใจออกนึกว่าโธพอจิตเป็นสุขก็หาทางป้องกันอบายภูมิต่อไปขา้างหน้านึกว่าชีวิตนี่มันต้องตายจะตายเมื่อไรถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต เราพร้อมยอมตายแต่จะจอมตายอยู่กับบุญไม่จอมไม่ใช่ยอมตายอยู่กับบาปบุญก็คือหนึ่งยอมรับนับถือพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือพระธรรมคำสอ,สอนของพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ถ้าเราไม่รู้จักพระพุทธเจ้าก็ยึดพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งวัดใดวัดหนึ่งที่ใดที่หนึ่งก็ได้ เท่าที่เราชอบจับภาพไว้เวลาภาวนาหรือว่าต้องการประสงค์ชอบใจประสงค์องค์ใดองค์หนึ่งคนนึกถึงพระสงค์องค์นั้นก็ได้เวลานึกถึงพระพุทธรูปก็ไม่ต้องนึกถึงพระสงค์จิตจะฟุ้งซ่านถ้ามนนึกเขานึกถึงประสงค์ก็ไม่ต้องไม่ต้องนึกถึงพระพุทธรูปเพราะถ้าใหม่ๆเป็นนึกตัอสองอย่างจิตจะฟุงฟ้งฟุ้งซ่าน แต่ว่าถ้าบังเอิญจิตนึกถึงพร้อมกันได้จิตไม่พงไส้ก็ทนได้เหมือนกันดีเหมือนกันหลังจากนั้นกยกกำแพงกัน้นอวัยภูมิคือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ 2. ไม่ลักทรัพย์ 3. ไม่พูดผิดในกรรมสไม่ดื่มสุราเมรไรและก็หไม่พูดบด หกไม่พูดคำหยาบเจ็ดไม่พูดวาจาส่อเสียดเพื่อเจอเิเหลวไหลขอโทษไม่พูดวาจาส่อเสียดยโยงส่งเสริมก็แตกเล่ากันเนี่ยก็แปดไม่พูดวาจารไรประโยชน์เพื่อเจอเหลวไหลเก้าไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครแล้วก็สิบไม่จองล้างจองผลาญไขรยังมีความโกรธแต่ความโกรธไม่รุแนแรงนัก และไม่จองเวรจองผานไข่แล้วก็สิบเอ็ดมีความเห็นตรงตามที่พระเจ้าทรงสอนยอมรับนับถือของท่านในความเต็มใจหลังจากนั้นก็ควบคุมกำลังใจคิดว่าการเกิดนรกสวรรโลก็ดีในเทวโลกก็ดีในพรมโลกก็ด,กกกดีไม่มีความสุขความสุขที่จะมีจริงๆก็คือน,นิพพานเราต้องการพระนิพพาน นี่เหลือเวลาจะพูดอีกสองนาทีก็ขอเรียงลำดับอนุสติ <c oughs> ที่พูดมาทั้งทั้งหมดท่านเรียกว่าอนุสติคือตามนึกถึง <c oughs> อนุสติจริงๆไม่ได้ทรงสมาธิแนบแน่นทำจิตคิดถึงใช้ได้อนุสติขั้นแรกก็คือมรณา,าปานุสติรู้ลมไม่ใจเข้าออกถ้านนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติ ตอนนึกถึงระธรรมเป็นธรรมานุสติตอนนึกถึงพระอ,อริยสงเป็นสังขานุสติตอนนึกถึงความตายเป็นมรณานุสติตอนนึกถึงกรรมบทสิบเป็นเป็นศีลานุสติและก็ตอนนึกถึงนิพพานเป็นอุปสมานุสติรวงความว่าอนุสตินิบรรดาทาิพุทธบริษัท การปฏิบัติจริงๆไม่ต้องเคร่งเครียดในการเจริญสมาธิการเจริญสมาธิขบรรดาทางพุทธบริษัทจะนั่งแบบไหนจะนอนแบบไหนยืนแบบไหนเดินแบบไหนก็ได้ในเบื <c oughs> <c oughs> ้องการหนึ่งสมาธิเอาแค่พอจิตเป็นสุขรูล้ลมให้ใจเข้าออกก็รู้คำบรรณาพอจิตเป็นสุขในเมื่อจิตเป็นสุขแล้ว สรบสบายก็หวยกลับไปจับอนามรณานุติกรรมฐานนึกถึงความตายแล้วก,ก็น,นึกถึงพระพุทธตาตุสติธรรมานุติสังขารุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ตอนนั้นไปก็ไปนั่งไล่เบียรกับบอกสิบว่าสิ่ขาบทสิบประการนี้สิบเอ็ดนะลงก็สินด้วยไปสิบเอด็ดแต่ปฏิบัติจริงๆมีสิบ <c oughs> ทั้งสิบรายการนี้ระบบพร่องข้อไหนบ้าง ข้อไหนที่ทำไม่ได้ข้อนั้นต้องทำให้ได้วันนี้ทำไม่ได้ครบพรุ่งนี้ต้องทำให้ได้ครบถ้าวันพวกนี้ยังทำไม่ได้ครบวันมะรืนต้องทำให้ได้ครบกลงความว่าจะต้องพยายามทำให้ครบให้ได้อารถบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายและประโยชน์ข่าวาจรวันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไรก็ไม่รู้ที่สิบเอ็ดที่สิบสอง จำไม่ได้ไมิถุน,นายน2 5ง1ตรงกับวันแร 13, ม13ค่ำเดือน7จเอางี้ก็แล้วกันนะเป็นวันแนะน,นำซึ่งกันและกันแต่คำแนะนำนี้อาจจะอยู่นานแสนนานตอนนี้ไปก็หมดเวลาและบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านขอทุกท่านจะมีแต่ความสุขสวัสดีพัฒนามงคลสมบูรณ์ูนผลผลาาถนาสิ่งดใด้ไดสิ่งนั้นสมความพัฒนาจงทุกระการ